Missing someone. Missing someone. Missing someone.
คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศใดๆทั้งสิ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ปลายฟ้า You are my Arm ตอนที่หนึ่ง เสียงนาฬิกาปลุกดิจิตอลที่ตั้งอยู่บนโต๊ะข้างหัวเตียงดังขึ้น เพื่อส่งสัญญาณให้เจ้าของร่างเปลือยเปล่าที่นอนอยู่ใต้ผ้าห่มได้ตื่นขึ้น แต่ร่างนั้นได้ลืมตาอยู่ก่อนแล้ว ราวกับรอเวลาที่จะเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งแหวกตัวเองออกจากผ้าห่มด้วยท่าทีเชื่องช้า เจ็ดโมงแล้วสินะ เขาหยัดร่างกายที่แน่นไปด้วยกล้ามเนื้อสมสัดส่วน เยี่ยงนายแบบที่พบเห็นได้ตามนิตยสารหรือบนรันเวย์แฟชั่นโชว์ยืนขึ้น ม่านที่ปิดกั้นแสงยามพระอาทิตย์ขึ้นถูกเปิดออก แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามา เขายืนมองดวงอาทิตย์ที่เพิ่งจะโผล่พ้นขอบทะเลอันดามันเพื่อทำหน้าที่อันร้อนแรงของมันเช่นทุกวัน แสงแดดส่องประกบกับรูปร่างที่แม้แต่ผู้ชายด้วยกันยังต้องอิจฉา เขาทอดสายตามองธรรมชาติของท้องทะเลยามเช้าอย่างอ้อยอิ่ง ก่อนที่จะหยิบกางเกงบ็อกเซอร์สีขาวสะอาดตามาสวม บนเตียงนอนสีดำถูกออกแบบมาอย่างเรียบง่าย แต่ดูทันสมัยและมีสไตล์เหมือนที่พักตามวิลล่าหรูริมทะเล ถูกคลุมด้วยผ้าซาตินสีขาวมันเงา นั่นยังมีอีกร่างหนึ่งที่นอนมองเขาอยู่ด้วยสายตาเปี่ยมสุข เขาละสายตาจากภาพท้องทะเลยามเช้า เดินผ่านสายตาคู่ที่จับจ้องเขาอยู่นั้นไปอย่างไม่สนใจ และก่อนที่เขาจะเปิดประตูห้องออก เขาก็ถามเจ้าของสายตาที่อยู่บนเตียงนั้นโดยไม่หันไปมองว่าต้องไปส่งไหม รอยยิ้มที่เปี่ยมสุขจากเมื่อคืนหายไปจากใบหน้าสวยของหญิงสาวที่อยู่บนเตียง แต่เธอก็ไม่แปลกใจเท่าใดนักกับอาการแบบนี้ของผู้ชายที่เธอเพิ่งจะพบและจบลงบนเตียงเพียงแค่ชั่วข้ามคืน เมื่อเธอเผยร่างของเธอออกจากผ้าห่ม เดินตรงไปยังห้องอาบน้ำ เขาจึงเดินออกจากห้องไปโดยไม่สนใจเสียงเชื้อเชิญที่ดังมาจากห้องอาบน้ำนั้น ภาพที่คุ้นตาของแม่สาย แม่บ้านอายุคราวแม่ที่เป็นคนเลี้ยงเขามาตั้งแต่แบบเบาะยังเป็นประจำทุกเช้าก็คือภาพคุณอามที่ตื่นนอนและเดินลงมาชงกาแฟด้วยตัวเองในเวลานี้ทุกวัน ชายหนุ่มผู้หลงใหลในรสชาติและกลิ่นของกาแฟ ไม่เคยถูกใจกับการชงกาแฟของคนอื่นใด ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านคนไหนก็ไม่สามารถชงกาแฟได้ถูกใจคุณอาร์ม ทั้งๆที่ใช้กาแฟยี่ห้อเดียวกัน ปริมาณเท่ากัน และวิธีการชงด้วยมือเหมือนกัน เครื่องชงกาแฟที่มีอยู่ติดบ้าน มีไว้เพียงเพื่อความลงตัวของบ้านเท่านั้น เช้านี้ก็ไม่ต่างกัน อาร์มลงมาเดินเพื่อชงกาแฟในถ้วยใบโปรดของเขา เปิดโน้ตบุ๊กเพื่อป้องรหัส และเปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ต เขาพร้อมแล้ว กับความสุข และรอยยิ้มที่เขารอคอยมาตลอดทั้งคืน อาร์มตื่นแล้วนะคะหมูอ้วน ประโยคแรกของเช้านี้เขาพิมพ์ไปบอกปลายทาง หมูอ้วนทำอะไรอยู่ มาคุยกับอาร์มได้แล้ว เขาหยิบถ้วยกาแฟขึ้นดื่มอย่างละเอียด สายตาจับจ้องอยู่ที่หน้าจอโน้ตบุ๊ก เขาอมยิ้มเล็กน้อย ไปแล้วนะ เสียงหญิงสาวเดินมาบอกลาจากด้านหลัง แล้วจะโทรไปนะ อาร์มพูดโดยที่สายตายังจับจ้องที่หน้าจอโน้ตบุ๊ก รอยยิ้มหายไป คุณยังไม่ได้ขอเบอร์ฉัน หญิงสาวท้วง อาร์มเอียงหน้าหันมามองทางหญิงสาว ส่งรอยยิ้มให้เธอพร้อมกับยกถ้วยกาแฟที่ถืออยู่ในมือ แล้วถามเธอไปว่า กาแฟไหม หญิงสาวทำหน้าเซ็งเต็มทีก่อนที่จะสะบัดตัวเดินออกไป คิดถึงปะ เสียงเรียกเข้าของข้อความจากอีกซีกหนึ่งของโลกดังขึ้น แววตาของอาร์มเต้นระริกเป็นประกายของความสุข คิดถึงสิ อาร์มตอบกลับไปในทันที เขาเพิ่งเลิกเนี่ย วันนี้เลิกช้า ไม่รู้จะเข้าร้านทันไหม สงสัยจะโดนพี่ดินดุอีกแล้ว ปลายทางเล่า หมูอ้วนไม่เหนื่อยหรอ เรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย ไม่ทำไม่ได้หรอ อาร์มแกล้งถาม ไม่ทำแล้วจะเอาอะไรกินล่ะคะ ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนคุณชายอาร์มนี่ เดี๋ยวอาร์มเลี้ยงเอง หมูอ้วนกินไม่จุ อาร์มเลี้ยงไหว ไม่เอาหรอกนา ทำงานนี่แหละ สนุกดี ได้ด่าลูกค้าด้วย <laughs> อะไรนะ เด็กเสิร์ฟที่นู่น ด่าลูกค้าได้ด้วยเหรอ ได้สิ ด่าเป็นภาษาไทย และทำหน้ายิ้มไง ฝรั่งไม่รู้หรอก ปลายทางอธิบายอย่างอารมณ์ดี เดี๋ยวอาร์มจะฟ้องไอ้ดิน เชิญเลยจ้า พี่ดินชินและ ปลายทางกล่าวถึงผู้ชายอีกคนด้วยความคุ้นเคย เมื่อคืนอาร์มไปเที่ยวที่ไหนมาหรือเปล่า คนทางไกลชวนคุย แต่คนทางใกล้นี่ถึงกับสะดุ้ง ไม่ได้ไปไหนเลย นอนกลิ้งดูหนังอยู่บ้านนี่แหละ กดส่งข้อความไปเรียบร้อย เขาก็เอานิ้วไขว้กันทันที พร้อมกับทำปากมุบมิบเหมือนสารภาพบาป แล้วทำไมเขาทักไป อาร์มไม่ตอบ ชายหนุ่มสะดุ้งตัวอีกครั้ง รีบวางถ้วยกาแฟลงไล่หาข้อความจากเมื่อคืน ตอนไหน อ้วนทักมาตอนกี่โมง ไม่เห็นมีข้อความเลย อาร์มละล่ำละลัก กลัวโดนจับได้ว่าเขาแอบหนีไปเที่ยว มีสิ เขาทักไปตั้งหลายหน อีกฝ่ายแกล้งอำ ไม่มีจริงๆ ไม่มีจริงๆนะอ้วน เนี่ย ไม่มีจริงๆ เชื่อก็ได้ แต่อย่าให้รู้นะว่าหนีเที่ยว สีหน้าของคนอยู่ปลายทางยิ้มแบบเจ้าเล่ห์ที่หลอกชายหนุ่มได้ ไม่หนีไม่หนี หนียังไงเมียดุ ใครเมียอาร์ม มีเมียแล้วหรอ ว่าแย่จัง อาร์มอดยิ้มไม่ได้ก่อนที่จะส่งข้อความตอบกลับไป ส่องกระจกสิ โคตรดุ ชายหนุ่มยิ้มอย่างมีความสุข เชอะ เอออาร์ม เดี๋ยวเขาไปก่อนนะ เดี๋ยวไม่ทัน โดนเรียกตัวกระทันหัน ไม่เอา ห้ามไป ห้ามทำ หมูอ้วนต้องอยู่คุยกับอาร์มก่อน เขาตื้อราวกับเด็กที่ถูกขัดใจ ไม่ได้ วันนี้คนขาดต้องไปแทน พี่ดินตามตัวด่วน รีบแล้วเนี่ย ไอชิบะรออยู่แล้ว ไม่เชื่อ อยู่กับใครบอกมาดีๆ อาร์มยังคงตื้อ อยู่กับชิบะจริงๆ จะใส่เกียร์หมาวิ่งแล้วเนี่ย ไม่เชื่อ เอาหน้ามาดูก่อน อาร์มตั้งแง่ ปลายสายเงียบไปสักครู่ แล้วจึงส่งรูปมาให้ดูเป็นการยืนยัน เนี่ยเนี่ย เชื่อหรือยัง ไปก่อนนะ เขาเลิกงานแล้วจะทักไป บาย เอาเฮ้ย หมูอ้วน กลับมาก่อน อาร์มอมยิ้มสนุกกับการได้เป็นเด็กดื้อของตัวเอง เขานั่งมองหน้าจอโน้ตบุ๊กอย่างมีความสุข ภาพของคนที่อยู่ในหน้าจอนั้นทำให้เขายิ้มได้เสมอ อาร์มจัดการเก็บรูปลงไว้ในอัลบั้มส่วนตัว ที่เขามักจะเปิดเข้ามาดูยามที่เขาต้องการกำลังใจ รูปที่หมูอ้วนของอาร์มส่งมานั้น เป็นรูปของหนุ่มน้อยหน้าตาสดใส จิ้มลิ้ม ตาโต ยิ้มแก้มป่อง หน้าตาทะเลนทะเลนอย่างคนอารมณ์ดี ด้านหลังมีผู้ชายที่หน้าตาบ่งบอกว่าเป็นคนไทยสไตล์ญี่ปุ่น ยืนทำหน้าทะเลนอยู่อีกคน ทุกเช้าในเวลานี้ของอาร์มจะเป็นเวลาค่ำของโป้ง หมูอ้วนของอาร์มที่ใช้ชีวิตอยู่อีกฟากของโลก โป้งไปใช้ชีวิตอยู่ที่โตรอนโตประเทศแคนาดาตั้งแต่เด็ก พ่อแม่ของโป้งประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต โป้งจึงไปอาศัยอยู่กับญาติที่แคนาดา โดยขายทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่เมืองไทยเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่น อาร์มกับโป้งรู้จักกันได้เพราะดินเป็นคนแนะนำให้ได้รู้จัก ดินเพื่อนคนสนิทของอาร์มได้ชวนอาร์มเข้ามาในกลุ่มไลน์ของพี่ๆน้องๆนักเรียนที่เรียนอยู่แคนาดา และทำงานอยู่ที่ร้านอาหารของดิน ในกลุ่มนี้นอกจากโป้งแล้วยังมีพีทเชฟสุดหล่อที่เรียนจบจากมสว แต่ไม่รู้จะเรียนอะไรต่อ จึงเลือกเรียนทำอาหารเพราะเป็นคนชอบกิน พี่ยุ้ยแฟนของพี่พีทที่ตัดสินใจจากวงการนางแบบเพื่อไปเรียนต่อพร้อมกับพีท คริส ลูกครึ่งไทยอเมริกา เรียนเก่งสมกับเป็นว่าที่คุณหมอในอนาคต และคู่หูจอมป่วน ชิบะ ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นที่ทะเลนและเป็นคนสร้างเสียงหัวเราะให้กลุ่มอยู่เป็นประจำ ทั้งคู่เป็นคู่รักกัน ดิน ชักชวนให้อาร์มเข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์นี้ เพราะดินอยากให้อาร์มหายเหงา หายเครียดจากชีวิตที่อาร์มเป็นอยู่ ดินกับอาร์มรู้จักและสนิทกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมต้น ดินรับรู้เรื่องราวของอาร์มแทบจะทุกอย่าง เมื่อมีปัญหาอะไร อาร์มมักจะไปปรึกษาและระบายกับดินที่เปรียบเสมือนพี่ชาย ดินอยากให้อาร์มได้พบเจอกับผู้คนที่มีความหลากหลายมากขึ้น ไม่อยากให้อาร์มปิดกั้นตัวเองในการคบเพื่อนใหม่ๆ และไม่อยากให้อาร์มเอาคนในตระกูลมาเป็นเครื่องตัดสินทุกคนบนโลก แต่การอยู่ในกลุ่มไลน์ของอาร์มนั้น อาร์มไม่เคยเปิดเผยตัวตนให้คนในกลุ่มได้เห็นหน้าเลยสักครั้ง เพราะโดยปกตินิสัยแล้ว อาร์มเป็นคนที่ไม่สุงสิงกับใคร ค่อนข้างเก็บตัว พูดน้อย และจะพูดคุยเฉพาะกับเพื่อนที่สนิทกันเพียงไม่กี่คน และเรื่องที่คุยก็หนีไม่พ้นเรื่องของผู้ชายในวัยของเขา เรื่องผู้หญิง เรื่องเที่ยวเตะเฮฮา ไม่สามารถปรับทุกข์อะไรกับใครได้ และเขามีประสบการณ์มามากกับผู้คนที่หลงไหลในหน้าตาและฐานะของเขา แต่หาความจริงใจไม่ได้เลย แม้แต่คนในครอบครัว เขาจึงไม่อยากให้ใครได้รู้จักตัวตนของเขามากนัก โดยเฉพาะคนในกลุ่มใหม่ที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่คนกลุ่มใหม่ก็ไม่มีใครว่าหรือสนใจอะไร เพราะทุกคนเชื่อว่าดินจะไม่พาคนไม่ดีมาให้เขาได้รู้จักอย่างแน่นอน อาร์ม วันนี้ไปไหนหรือเปล่า เสียงของสตรีนางหนึ่งเรียกถาม ทำให้อาร์มต้องละสายตาจากรูปที่อยู่ตรงหน้า พร้อมกับพับปิดหน้าจอโน้ตบุ๊กลง อ้าวแม่มาเมื่อไหร่ครับเนี่ย ก็มาทันได้เห็นผู้หญิงคนนั้นกระฟัดกระเฟียดขับรถออกไปนั่นแหละ ผู้เป็นแม่ตอบ เปลี่ยนบ่อยจังนะเธอ เผาๆบ้างเถอะเรื่องผู้หญิงเนี่ย นี่ดีนะที่แฟนเธออยู่ไกล ถ้าอยู่ใกล้ๆ ป่านนี้คงบ้านร้อนเป็นไฟ มารดาเอ่ยติงลูกชาย แต่คนเป็นลูกกลับไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไร ว่าจะเข้าไปที่ไซต์งานสักหน่อยครับ แม่มีอะไรไหม จะให้อาร์มไปไหนหรือเปล่า สุภาพสตรีที่สวยสะดุดตา กริยาท่าทางสมกับเป็นผู้บริหารส่งยิ้มให้ลูกชายคนเดียวของเธอด้วยใบหน้าฉงน เหมือนมีคำถามอยู่ในใจ ไม่มีอะไรหรอก เห็นว่าเป็นวันหยุด คิดว่าถ้าไม่ไปไหนจะได้สั่งอะไรมากินกัน วันนี้พ่อเธอเขาอยู่บ้าน ผู้เป็นแม่บอกลูกชาย บ้านของอาร์มอยู่บนเขาลูกเล็กๆ ลูกหนึ่งบนเกาะภูเก็ต ซึ่งปลูกแยกออกมาจากบ้านหลังใหญ่ของพ่อกับแม่ อาร์มรักความเป็นส่วนตัว ไม่ชอบความวุ่นวายของครอบครัวใหญ่อย่างที่เขาเคยอยู่ที่บ้านของอาม่าในตอนที่เขายังเด็ก เขาเบื่อเสียงคุยจอแจ แย่งกันพูดเวลาที่ทุกคนอยู่รวมกันบนโต๊ะอาหาร เบื่อการแสดงความเห็นที่เอาแต่ได้ของบรรดาญาติพี่น้อง แต่เมื่อเป็นความสุขของอาม่า เขากับพ่อและแม่จึงต้องทน ตอนนั้นชายชาติกับลดาก็เพิ่งจะเริ่มต้นสร้างธุรกิจของตัวเอง ยังไม่มีสินทรัพย์มากพอที่จะออกมาอยู่ตามลำพัง จึงต้องอาศัยอยู่กับอาม่า อีกทั้งอาม่าเองก็เลี้ยงอาร์มมาเป็นลูกคนที่สิบของอาม่า เมื่ออาร์มโตขึ้นเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น อาร์มมักจะมีปากเสียงกับญาติๆเป็นประจำ พ่อจึงตัดสินใจย้ายออกมาสร้างบ้านอยู่เองสามคนพ่อแม่ลูก แต่พออาร์มเรียนจบเขาก็ขอปลูกบ้านอีกหลัง โดยอ้างความเป็นส่วนตัว บ้านสองชั้นที่ชั้นบนมีเพียงห้องนอนและห้องน้ำใหญ่เต็มพื้นที่ ส่วนด้านล่างเป็นห้องรับแขกที่พื้นที่กว้างขวางเคียงข้างด้วยสระน้ำส่วนตัวที่มองเห็นวิวเวิ้งของทะเล เฮ้ย ไม่เคยได้อยู่พร้อมหน้าสักทีนะหนุ่มๆบ้านนี้ ลดาบ่นต่อ อ้าว หรือครับ อาไม่รู้ว่าพ่อจะอยู่บ้าน อามนัดกับช่างเอาไว้แล้ว ชายหนุ่มบอกแม่ของเขา ถ้าอย่างนั้นอามจะรีบกลับนะ อยากกินไก่ย่างส้มตำ ไม่เป็นไร แม่ก็บ่นไปอย่างนั้น ดีเหมือนกัน ไปคุมงานให้เสร็จ เหลือไม่มากแล้วนี่ ครับ หลังสุดท้ายแล้ว เหลือแค่เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยก็เสร็จ ลดายิ้มด้วยความภูมิใจในตัวลูกชาย เธอเป็นเจ้าของโครงการอสังหาริมทรัพย์อยู่หลายแห่งทั้งโรงแรม รีสอร์ท และบ้านจัดสรร ทั้งที่เป็นในส่วนของกงสีและส่วนลำพังของครอบครัว เธอจึงอยากให้ลูกชายเข้ามาดูแลงานแทน ในส่วนที่เป็นของครอบครัว เพื่อที่จะได้เรียนรู้งาน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอและสามีสร้างขึ้นในวันนี้ก็เพื่อที่จะเป็นทรัพย์สมบัติของลูกชายในอนาคตแต่เพราะเธอรู้นิสัยของลูกชายคนนี้ดี เธอจึงไม่ส่งอาร์มไปทำงานกับธุรกิจของเครือญาติ เพราะถ้าให้อาร์มไปทำงานในส่วนของกงสีกับบรรดาญาติญาติ อาจจะต้องมีการแตกหักในเครือญาติขึ้นได้ อ๋อ แม่ครับ อาร์มอยากจะขออย่างหนึ่งตอนที่โครงการนี้เสร็จแล้ว ชายหนุ่มมองหน้ามารดาพร้อมส่งยิ้มและสายตาอ้อนวอน อะไรล่ะ จะขอเงินเดือนเพิ่มเหรอ ผู้เป็นแม่ดักคอชายหนุ่มหัวเราะเสียงดัง <laughs> ไม่ครับ ยังบอกไม่ได้ อามขอดูอะไรให้แน่ใจอีกสักหน่อย แล้วค่อยมาขอนะ พูดจบก็เดินขึ้นบันไดไป ลดามองตามลูกชายคนเดียวของเธอ ลูกชายฉันแปลกๆไปนะหมู่นี้ ว่าแม้ประสาย ลดาหันไปถามแม่บ้านที่เอากาแฟมาให้ โครงการบ้านจัดสรรจำนวนสิบหลัง ถูกออกแบบในสไตล์พูลวิลล่าสองชั้น บนเนื้อที่ แปดสิบ ตารางวา หันหน้าออกสู่ทะเล เป็นโครงการที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งบนเกาะภูเก็ต โดยมีชายชาติและลดาเป็นเจ้าของ อาร์มที่ได้รับมอบหมายจากพ่อแม่ ให้เข้ามาดูแลควบคุมงานในโครงการนี้ ทั้งหมดตามลำพังเพียงคนเดียว จึงต้องใส่ใจและทุ่มเทอย่างมาก เพื่อให้พ่อและแม่วางใจว่าเขาสามารถแบ่งเบาความเหนื่อยยากของพ่อกับแม่ได้ ซึ่งความจริงจังและใส่ใจอย่างมากนี้ ทำให้หลายครั้งอาร์มเกิดมีปากเสียงกับช่างและคนงาน เพราะคนงานเหล่านั้นไม่คุ้นชินกับการที่เจ้าของลงมาควบคุมทุกรายละเอียดแบบนี้ อีกทั้งคนงานบางคนยังคิดดูถูกลูกคุณหนูอย่างอาร์มว่าอวดเก่ง แต่ทำอะไรไม่เป็น นั่นยิ่งทำให้อาร์มโมโหและจริงจังมากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะกับบ้านหลังสุดท้ายหลังนี้ ทำไมปลั๊กไฟกับสวิตช์ไฟด้านนอกถึงไม่มีฝาปิดตามที่ผมบอก ถ้าฝนตกน้ำเข้าแล้วไฟรั่วไฟช็อตขึ้นมาจะว่ายังไง ตามแบบก็ระบุแล้ว ใบสั่งงานก็ระบุไปแล้ว ทำไมไม่ทำตาม พอดีฝาปิดแบบที่คุณอยากได้มันหมดนะครับ สั่งมาไม่ทัน และผมเห็นว่าแบบธรรมดามันถูกกว่า ใช้ได้เหมือนกัน ประหยัดลงได้นะครับ ช่างแก้ตัวด้วยน้ำเสียงกึ่งมีอารมณ์ ผมไม่ได้สั่งให้คุณคิดแทนผม ไม่ได้สั่งให้ช่วยประหยัด ถ้าประหยัดแล้วบ้านไฟไหม้คนโดนไฟดูดตาย ผมไม่เอา อาร์มพูดด้วยความโมโห แล้วของตามแบบจะมาเมื่อไหร่ อาร์มถามต่อ ยังไม่รู้เลยคุณ เพิ่งสั่งไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ช่างตอบแบบไม่ใส่ใจ ทำไมเพิ่งสั่งอาทิตย์ที่แล้ว อาร์มถามอย่างมีอารมณ์ แบบทุกอย่างเสร็จ ระบุทุกอย่างชัดเจนตั้งแต่ก่อนลงเสาเข็ม แล้วทำไมมาบอกว่าเพิ่งสั่ง ก็จะสั่งมาล่วงหน้าทำไมล่ะคุณ ของมันยังไม่ต้องใช้ จะสั่งมากองไว้ให้เกะกะทำไมกันเล่า ช่างย้อนถามด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด แล้วยังไง พอถึงเวลาของไม่มีก็ไปเอาของอย่างอื่นมาแทนแล้วมาอ้างว่าช่วยกันประหยัด เฮ้ย มันใช่เหรอวะ อาร์มพูดแล้วหยิบกระดาษปึกหนึ่งขึ้นมา แล้วนี่อะไร ใบเบิกเงินค่าของตามสเปคที่สั่ง เบิกแล้วแต่เอาของที่ราคาถูกกว่ามาให้ มันหมายความว่าอะไร ช่างเดินหนีไม่ตอบคำถาม แต่ตะโกนกลับมาว่า ไม่รู้เว้ย อยากรู้ก็ไปถามบริษัทเอาเอง ไม่พอใจก็รื้อใหม่ทำเองสิวะ รวยนักไม่ใช่เหรอ เฮียเอ้ย คนจนอย่างกูวันหยุดก็ไม่ได้หยุดอยู่กับลูกกับเมีย ต้องมาสร้างบ้านให้ไอ้พวกลูกคุณหนูแม่งอยู่กัน แม่งเอ้ย เสียงช่างตะโกนด่าไปตลอดทาง อาร์มกำหมัดด้วยความโมโห และกำลังจะพุ่งเข้าใส่ช่างที่กำลังเดินหนี วิศวกรของบริษัทรับเหมาก็เดินเข้ามาพอดี เขาขอโทษ ขอโพยด้วยสีหน้าที่ตกใจอย่างที่สุดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดของโครงการ ต้องได้ตามแบบที่ผมต้องการทุกอย่าง และต้องทำให้เสร็จตามกำหนดเดิม ไม่อย่างนั้น ผมจะทำให้บริษัทของคุณไม่ได้งานที่ภูเก็ตอีก ตึกตึก เสียงสัญญาณจากมือถือดังขึ้น อาร์มที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยของรถซุปเปอร์คาร์คันหรู รีบคว้าขึ้นมาดู และเมื่อรู้ว่าเป็นข้อความจากใคร สีหน้าของเขาก็เริ่มผ่อนคลายความโมโหลง เที่ยงแล้วสินะ ไม่ผิดเวลาจากปกติเท่าใดนักที่โป้งมักจะส่งข้อความมาหาเขาในเวลานี้เป็นประจำ เพราะพวกเขาสัญญากันว่าจะส่งกันเข้านอนในทุกๆคืน ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งกว่าแล้วของโป้ง คิดถึงปะ คำถามคุ้นเคยที่โป้งคนเดียวที่ถามเขาด้วยคำถามนี้ ไม่ เขาแกล้งตอบ งั้นลาก่อน อาร์มถึงกับกลั้นหัวเราะในความขี้เล่นแบบนี้ของโป้งไม่ได้ โป้งทำให้เขายิ้มและหัวเราะได้ทุกครั้งที่ได้แชทคุยกัน ตลอดระยะเวลาเจ็ดเดือนที่ได้รู้จักกันในรายส่วนตัวนี้ อาร์มเฝ้าคอยทุกนาทีที่จะได้คุยกับโป้ง ได้ยิ้ม ได้หัวเราะ ได้กวนประสาท ได้แหย่โป้ง แม้ว่าเขาทั้งสองจะไม่เคยได้เห็นหน้ากันในโลกความเป็นจริงเลยก็ตาม แต่อาร์มก็มีความสุข ความสุขแบบที่อาร์มไม่เคยมีได้ย่างกลายเข้ามาหาเขาโดยไม่รู้ตัว แล้วหมูอ้วนเลิกงานแล้วเหรอ เหนื่อยไหมครับวันนี้ นิดหน่อยค่ะ เกือบมาทำงานไม่ทัน มาถึงพี่ดินก็ยืนหน้าเป็นกระบวยอยู่หน้าเตาแล้ว เป็นยังไงกระบวย อาร์มถามด้วยความที่ไม่รู้จักจริงๆ ก็ที่เอาไว้ตักซุปน่ะ กลมๆ ก้านยาวๆ เหมือนตามร้านก๋วยเตี๋ยวไง ไม่รู้จักหรอ ไม่ อาร์มตอบสั้นๆ โหพ่อคุณรู้จักอะไรบ้างเนี่ย โป้งตั้งคำถามนี้ทุกครั้งกับอาร์มเมื่อรู้ว่าอาร์มไม่รู้จักแม้กระทั่งของใช้ง่ายๆที่เห็นได้ตามทั่วไป เคยเห็นไง แต่ไม่รู้จักกระบวย แล้วอาร์มเรียกว่าอะไร โป้งถาม ที่ตักซุป อาร์มรู้ว่าโป้งกำลังถอนหายใจกับคำตอบของเขาแน่ๆ ก็เอาไว้ตักซุป ก็ต้องเรียกที่ตักซุป เรียกกระบวยใครจะรู้จัก อาร์มแย้ง ค่ะ เอาเถอะค่ะ คุยกับอาร์มนี่เขาเหมือนเป็นครูสอนภาษาไทยเลย ใครเป็นเด็กไทยกันแน่ อาร์มเป็นเด็กนอก หล่อด้วย อยากดูหน้าไหม อาร์มแกล้งถาม เจ็ดเดือนมาแล้วสินะ ที่เขาได้คุยกับโป้ง เขาได้เห็นโป้งในทุกอิริยาบถจากรูปถ่ายที่โป้งคอยส่งมารายงานตัวกับเขา และยังมีอีกบ่อยครั้งที่เขาได้เห็นโป้งเฮฮาผ่านวิดีโอแชทในกลุ่มไลน์กับเพื่อนๆ อาร์มจึงได้เห็นหน้าและรู้จักเพื่อนๆทุกคนในกลุ่มไลน์นี้ และได้คุยกันอย่างสนุกเหมือนรู้จักและเคยเจอหน้ากันมานานเพียงแต่เพื่อนๆเหล่านั้น รวมทั้งตัวโป้ง ต่างไม่เคยได้เห็นหน้าของเขาเลยแม้สักครั้ง อย่าว่าแต่หน้าเลย แม้แต่เสียงของอาร์มก็ไม่เคยมีใครได้ยินนอกจากดิน หมูอ้วนอย่างเงียบสิครับ โกรธเหรอ เขาขอโทษ วันหลังไม่ถามแล้ว อาร์มรู้ว่าโป้งอยากเห็นหน้าของเขา แต่เขาไม่พร้อมที่จะให้โป้งได้รู้จักเขาไปมากกว่าการได้คุยกันทางไลน์เพียงเท่านั้น เรื่องนี้เองที่โป้งไม่เคยเข้าใจความคิดของอาร์มเลย โป้งไม่เข้าใจว่าการที่คนสองคนจะเป็นเพื่อนกัน คุยกัน ทำไมเห็นหน้ากันไม่ได้ อาร์มกลัวอะไร หรืออายอะไร โป้งพยายามขอร้องต่ออาร์มหลายต่อหลายครั้ง ที่จะให้อาร์มเปิดหน้าหรือตั้งรูปโปรไฟล์เป็นรูปหน้าของอาร์มเอง แต่อาร์มเองก็ปฏิเสธทุกครั้ง บางครั้งอาร์มก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นรูปผู้ชายหน้าตาดีขึ้นมา ซึ่งทำให้โป้งคิดว่านั่นคืออาร์มตัวจริง แต่โป้งก็มาจับได้ภายหลังว่ารูปที่อาร์มแอบเอามาใช้เป็นรูปดาราเกาหลี ซึ่งอาร์มคิดว่าโป้งไม่มีทางรู้แน่นอน แต่โป้งก็ไม่เคยพูดหรือต่อว่าอะไร และไม่บอกอาร์มด้วยว่าโป้งรู้ว่ารูปเหล่านั้นไม่ใช่อาร์ม เปล่า เดินไปตดมา โป้งบอกหน้าตาเฉย ฮะ ทำไมต้องเดินไปตด ตดตรงนั้นไม่ได้เหรอ อามแอบขำ ไม่ได้สิ เขาเป็นคนสวย ต้องรักษากริยา ที่เวลาอามจะไปเข้าห้องน้ำ อามยังบอกเลยว่าขอไปฉี่ขอไปอึเลย ก็โป้งเป็นผู้หญิง อามก็ต้องสุภาพด้วยไง จะให้อามบอกโป้งว่าอามไปขี้ก่อนนะ อย่างเงี้ยหรอ เห็นภาพเลย โป้งขำ อามเป็นผู้ชายก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงเว้ย คำอื่นเอาไว้ใช้กับพวกไอพี อ๋อ โป้ง เย็นนี้อามขอไปกินข้าวกับเพื่อนๆนะ พอดีมีเรื่องจะถามพวกมันหน่อย ชายหนุ่มขออนุญาตคนรัก โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องขออนุญาตไปทำไม แต่เขาแค่อยากทำ เชิญ คำสั้นๆถูกตอบกลับมา โห เป็นอะไรครับคนสวย เขาไม่หนีไปลงหม้อซุกี้กันหรอกนา อามแกล้งแหย่คนรัก เหรอคะ ก็เห็นไปกันเป็นปกติอยู่แล้วนี่ บ้า ใครว่า อามไม่เคย ชายหนุ่มปฏิเสธอย่างสนุกสนาน เขาไม่เคยปิดบังโป้งในเรื่องเหล่านี้ เพราะเขาคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับผู้ชาย ซึ่งการเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตแต่ละวันของเขาให้โป้งได้รับรู้ ทำให้เขารู้สึกสบายใจที่ไม่ต้องปิดบังความเป็นตัวของตัวเอง ที่สำคัญ โป้งสามารถรับได้ในเรื่องธรรมดาของผู้ชาย และไม่เคยเอามาทำให้เป็นปัญหาในความรักเลย อย่ากลับดึกมากละกัน อย่าดื่มเยอะด้วย ต้องขับรถกลับมืดๆ โป้งขออามแค่นี้เสมอ และถึงแม้ว่าจะไม่มีคำว่าเป็นห่วง ต่อท้าย แต่อามก็ได้รู้ว่าโป้งรู้สึกอย่างไร ได้ครับ ไม่ต้องเป็นห่วง เขาจะไม่ดื้อ ไม่สน สัญญา อามรับปาก เดี๋ยวหมูอ้วนไปนอนเถอะ เขาไม่กลัวแล้ว ดึกแล้วนี่ เขากำลังกลับเข้าบ้าน แม่กับลุงบึกรอกินส้มตำ อามมักแอบเรียกชายชาติว่าลุงบึกเสมอๆ เมื่ออยู่กับเพื่อนสนิท ได้ค่ะ เขาง่วงมาก วิญญาณจะออกจากร่างแล้วเนี่ย กินเผื่อด้วยนะ อีกหกชั่วโมงค่อยคุยกัน ได้เลยครับ ฝันดีนะครับหมูอ้วน รถซุปเปอร์คาร์สีดำขัดเป็นเงาวาว ถูกขับออกมาจอดที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง คนขับสังเกตเห็นว่ามีรถสปอร์ตคันหรูจอดอยู่ในที่จอดกันบ้างแล้ว เขาอาจเป็นคนสุดท้ายของแก๊งหล่อที่มาถึง อาร์มลงจากรถด้วยมาดเท่ตามปกติ ซึ่งท่าทางที่ดูเป็นธรรมชาติไม่ได้ประดิษฐ์แต่อย่างใด บุคลิกของอาร์มเป็นที่น่ามองอยู่เสมอ เขาไม่เคยพลาดเรื่องการวางตัวและท่าทางเมื่อต้องออกจากบ้านมาสู่สังคม อาร์มเดินลงไปตามทางลูกรังเล็กๆ ขนาดเพียงแค่ให้รถยนต์ผ่านได้เพียงคันเดียว สองข้างทางมีต้นไม้ที่อาศัยขึ้นอยู่ตามธรรมชาติ สุดกำแพงรั้วสีขาวที่กั้นเป็นครัวของร้านอาหารก็จะได้เห็นสะพานไม้สำหรับลงเรือหางยาว เพื่อข้ามไปที่เกาะเล็กๆเกาะหนึ่งอันเป็นที่นัดหมายของแก๊งหล่อสี่คนเรือหางยาวลำนี้ปกติจะเป็นเรือที่นำนักท่องเที่ยวหรือลูกค้าร้านอาหารที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศจากบนดินมาเป็นแพที่อยู่กลางน้ำแต่สำหรับเที่ยวพิเศษนี้เรือจอดรับคุณอาร์มคนเดียวเท่านั้นตามที่เด็กเรือบอกจึงไม่น่าแปลกใจที่สายตาของลูกค้าคนอื่นๆจะจับจ้องมองมาที่เขาและต่างคิดกันในใจว่าคนพิเศษคนนี้คือใครกันเรือหางยาวพุ่งทะยานแหวกคลื่นลมออกสู่ทะเลมุ่งหน้าสู่แพปลาทันทีที่ผู้โดยสาร วี ไอ พี คนนี้นั่งลงสายลมที่เข้าปะทะใบหน้าไม่ได้แรงเกินไปจนทำให้เขาต้องหลับตากลิ่นไอของท้องทะเลและแสงแดดอ่อนๆยามบ่ายคล้อยก่อนที่พระอาทิตย์จะหมดหน้าที่ประจำวันทำให้ชายหนุ่มรู้สึกผ่อนคลายกระชังเลี้ยงปลาจากทะเลตามธรรมชาติเรียงรายอยู่เบื้องหน้าไงมึงนัดอะไรเร่งด่วนนักวะกูกำลังนอนเพลินๆพีรวัตรหรือไอพีทักทายทันทีที่เรือหางยาวเข้าเทียบแพ พวกมึงถึงกันนานหรือยัง อาร์มไม่ได้ตอบคำถามของพีเขานั่งลงตรงเก้าอี้ตัวว่างฝั่งตรงข้ามโดยมีปอนเจ้าของแพแห่งนี้นั่งหัวโต๊ะเป็นประธาน แล้วเอเออะ ไหนมันบอกจะให้มึงรับแวะมาที่สถานี อาร์มถามถึงเพื่อนอีกคน ไอ้หมวดมันขอกลับไปเปลี่ยนชุดก่อนมันบอกว่ามากับมึงใส่เครื่องแบบไม่ได้เดี๋ยวคนจะคิดว่าเป็นตำรวจมารับใช้มาเฟีย พีรวัตรบอกอย่างอารมณ์ดี แดกอะไรวะมึงสั่งก่อนรอไอ้หมวดด้วยเดี๋ยวค่อยคุยเจ้าของแพออกคำสั่งอาหารทะเลหน้าตาคุ้นเคย สามสี่ อย่างถูกวางไว้บนโต๊ะถึงแม้ว่าแก๊งหล่อจะเป็นลูกหลานนักธุรกิจร่ำรวยมั่งคั่งแต่พวกเขากลับชอบที่จะใช้ชีวิตกินอยู่ที่เรียบง่ายไม่นิยมเข้าหลาแพงๆหรือผับบาร์หรูหราแต่อย่างใดจะไปก็แต่เมื่อมีความจำเป็นเท่านั้นซึ่งนิสัยกินง่ายอยู่ง่ายของพวกเขานี่เองที่สร้างความผิดหวังให้แก่สาวๆที่เข้ามาติดพันเพราะสาวๆเหล่านั้นต่างหวังว่าจะได้นั่งชูคออยู่ในสถานที่อันหรูหราได้กินอาหารแพงระยับจนใครๆต้องอิจฉา วันนี้กูไปไซมา อาร์มเริ่มบทสนทนาเมื่อทั้งสี่หนุ่มอยู่กันพร้อมหน้าทุกคนต่างรอฟังประโยคถัดมาแต่อาร์มก็ยังเงียบเหมือนกำลังใช้ความคิดว่าจะพูดประโยคต่อไปอย่างไรดีแล้วไง ปอนอดรนทนไม่ได้จึงถามขึ้นเปล่า ไม่มีอะไร อาร์มตอบด้วยน้ำเสียงและสีหน้าเรียบเฉย อ้าวไอเวร แล้วมึงจะบอกพวกกูเพื่อ พีเออะ เอาดีๆไออาร์ม มึงมีอะไรถึงนัดพวกกูมา หมวดเอเริ่มซักจำเลย อาร์มนิ่งเงียบอยู่ชั่วครู่ก่อนจะตัดสินใจโพล่งออกมา กูผิดไหม ถ้ากูจะรักกระเทย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามใน อี พี ที่สองและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ